สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ วันนี้ครูโนรีมีสิรินะคะ จะเป็นพิธีกรรับเชิญนะคะ ขอแนะนำครูการัณภูริพัฒนากรค่ะ
สวัสดีครับ
ทแด
สวัสดีอีกทีหนึ่งนะครับ
ม ค่ะ
นี่พิธีกรรับเชิญ
ใช่ค่ะ
อันนี้แขกรับเชิญ
ค่ะ
นะครับ
รับเชิญทั้งคู่เลยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็สอนประจำอยู่ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นี่แหละค่ะนะคะ
<laughs> ครับผม
อ่ะก็เร็วๆนี้ครูโนรีจะเปิดสอนวิชาไพ่ทักษะมหายุคแบบหลักสูตรเร่งรัดนะคะ 1 วันจบค่ะ
ก็ เร่งรัด นะครับ
วันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 ตั้งแต่เวลา
10 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะฮะตั้งแต่เช้ายันเย็นมีพักกินข้าวแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งนะคะ ก็
<laughs>
มาพบครูโนรีและครูการันและหมอเตชิตตัวจริงเป็นๆนะคะที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์เนี่ยแหละ
ครับผม
แล้วก็มีการเปิดสอนแบบระบบออนไลน์ด้วยนะคะ
อ่า อ่า
สามารถโทรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 020449122 นะคะ
0449122
ท่านใดที่เรียนไพ่แล้วอยากจะต่อยอด
ครับผม
นะคะ เพราะว่าไพ่มีทั้งหมด 48 คำ
อืม
48 พระคาถา เรียนแล้วอย่าหยุดเพียงแค่นี้ค่ะ ให้มาเรียนอะไรต่อกับครูการันคะ
ครับ <laughs> นะแล้วเขาเรียกว่าขายต่อเนื่อง
เขาเรียกว่าเป็นคอร์สต่อเนื่องค่ะ เวลาแบบว่าขัดผิวแล้วก็จะต้องมีการบำรุงผิวนะคะ
เอ อ อะไรอย่างนั้นนะครับ
จ้ะ
ก็คือต้องบอกก่อนว่านะสำหรับคนที่มาเรียนวิชาไพ่ทักษะมหายุคเนี่ยนะครับข้อดีของไพ่ทักษะมหายุคเนี่ยคือว่าเมื่อคุณเรียนไพ่แล้วเนี่ยสามารถที่จะเอาความรู้จากไพ่ทักษะมหายุคเนี่ยเอาไปต่อยอดเอาไปต่อยอดความรู้นะคำว่ายอดในที่นี้คือยอดความรู้ไม่ใช่ยอดไม้ นะต่อยอดความรู้เนี่ยเอาไปอ่านในเรื่องของดวงกำเนิดหมายถึงว่าดวงจากวันเดือนปีเกิดก็ได้นะครับรวมถึงในวิชาทักษะมหายุคนั้นมีเรื่องของการอ่านดวงชะตาจากดวงนาม
ค่ะ อืม
คืออ่านจากชื่อในกรณีที่เราไม่รู้ว่าเจ้าชะตานั้นเกิดวันเดือนปีเกิดอะไรเช่นสมมุติเรามี อะไรฮะคนที่เราหมายปอง
อืม
<laughs> หรือมีศัตรูที่เราหมายหัว
อืม
นะฮะเราไม่รู้วันเดือนปีเกิดเขาทำยังไงแล้วก็เอาชื่อมาทายได้นะครับหรือว่าบางทีเราเจ้านายลูกน้องไอ้คนนี้มันจะถูกกับเราไหมมันจะเสริมดวงไหมการรับผิดชอบการทำงานอะไรต่างๆจะดีไหมนะฮะเราสามารถทายจากชื่อได้แต่เริ่มต้นต้องมาเรียนไพ่ก่อน
ค่ะ ค่ะ มาเรียนไพ่ก่อนนะคะ สมัยก่อนเนี่ย
<laughs> เออ
ศาสตร์ของชื่อหรือดวงนามเนี่ย
ครับ
เวลาเขาจะไปรบกันน่ะ
อืม
เขาจะเอาชื่อมาข่ม
เขาต้องไปสืบดูก่อน
ไปเสิร์ฟดูก่อนว่าแม่ทัพนายกองของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยชื่อเสียงเรียงใดนะคะ
ใช่ อ่า
เราก็จะไปคัดแม่ทัพนายกองเนี่ย ชื่อที่ว่าเขาเรียกว่าชื่อเนี่ยมาข่มนาม
อ่า รวมถึงทำพิธีเขาเรียกว่าตัดไม้ข่มนามด้วย
อืมค่ะ
นะครับในสมัยปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับเราจะสังเกตว่าเวลาเราไม่ถูกชะตาใครไม่ชอบใครเนี่ยเราก็จะล้อชื่อแม่เขา
อ้าวเหรอ ใช่เหรอ
<laughs> เป็นการข่มขวัญครับเป็นการข่มขวัญล้อชื่อแม่ก่อนเลยนี่พูดเล่นนะมาเราเล่นตลกเฉยๆนะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะอันนี้พูดได้ไหมคะพูดได้นะคะก็ที่เป็นข่าวดังเลยไม่ใช่ว่าพูดไม่ได้เพราะเป็นข่าวดังระดับโลก
ว่ายังไง ว่า
ลิซ่า
ลิซ่า
วงแบ็คพิงค์ค่ะ
อืม
ไปเปลี่ยนชื่อ
อ่า
เพราะว่าอะไรนะไปคัดเลือกตั้งหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้นะคะคุณแม่ก็เลยไปเปลี่ยนชื่อพอเปลี่ยนชื่อปุ๊บ
ครับ อืม อืมปังเลย
ปังเลยนะคะอันนี้ไม่ใช่เรื่อง
นะครับ อ่า
เล่นเล่น
จริงๆ
เล่นเล่นๆ
เป็นเรื่องจริงๆนะเพราะว่าอันนี้เนี่ยครูการันก็ดูดวงของลิซ่ามาแล้ว
<laughs> ค่ะ
นะครับเขาไม่ได้มาดูกับผมแล้ว <laughs> ผมไปแอบเอาชื่อเขาไปแอบเอาชื่อเขามาดู
แอบซอง แต่ไม่ได้ไปล้อเลียนหรือว่าไปทำไม่ดีมิร้ายนะคะเรามาศึกษา
อ่า ไปเอาชื่อเขามาดูมาเอามาศึกษาดูว่าเอ๊ะทำไมตอนที่เขาใช้ชื่อเดิมอ่ะทำไมมันติดขัดเรื่องงานมันมีปัญหาพอเรามาดูในเรื่องของดวงนามแล้วเราก็อ๋อมันมีอริกรรมะแล้วก็พออริกรรมะก็คือการงานติดขัดมีปัญหาอะไรใช่ไหมเสร็จแล้วก็พอช่วงอายุที่เขาใช้ชื่อนั้นเนี่ย ไอ้พระคาถาตรงนั้นหรือดาวตรงนั้นน่ะมันกำลังส่งผลพอดีการงานก็เลยมีปัญหา
อืม นี่แหละที่เราจะได้เรียนจากครูการันนะคะ
ใช่นะฮะแต่พอเขาเปลี่ยนชื่อปั๊บนะฮะ
อืม
ดวงชื่อมันเปลี่ยนมันเสริมกับดวงคือดวงกำเนิดอ่ะเขาก็มีแนวโน้มอยู่แล้วแต่ว่ามันติดขัดตรงดวงชื่ออยู่มันถ่วงเหมือนมันเป็นอะไรที่มันมาถ่วงอ่ะมันไม่ได้ส่งเสริม
ดวงกำเนิดก็เหมือนกับร่างกายของเรานะคะแล้วก็ดวงชื่อเหมือนกับเสื้อผ้าที่เอามาใส่ใน
อ่าใช่ อ่า ใช่
ร่างกายของเราเอ๊ะเราเห็นเสื้อตัวเนี้ยที่อยู่ในแคตตาล็อกก็ดีในหุ่นก็ดีสวยจังแต่พอมาใส่กับเราแล้วมันอาจจะไม่ทำหรือไม่ส่งเสริมให้เราดูสง่าดังรูปที่เห็นก็ได้
อืม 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 อ่า
นะคะเดี๋ยวครูการันเนี่ยแหละจะเป็นคน cutting
อืม
เสื้อผ้าว่าทำยังไงถึงจะเหมาะกับร่างกาย body ของเรา
นะครับก็ในวิชาทักษะมหายุคก็จะมีในเรื่องของวิชาภาคดวงนาม
นะคะ ค่ะ
นะครับหลังจากที่เรียนไพ่ทักษะมหายุครู้48พระคาถาแล้วต่อยอดอีกนิดเดียว
อืม
ก็จะได้ความรู้ในเรื่องของการอ่านดวงนามการออกแบบตั้งชื่อด้วย
ค่ะ
นะครับลักษณะนั้นก็มีหนังสือมีตำราก็ขอฝากไว้นะครับเป็นหนังสือ
ค่ะ ฝากเอาไว้ไม่ได้ขายเหรอคะ
ฝากขายฝากติดตามก็ได้ครับยังไม่ต้องซื้อก็ได้ครับฝากติดตามก็ได้
<laughs> นะคะ ค่ะ แต่ถ้าท่านใดสนใจเนี่ยจริงๆครูไม่ห่วงใช่ไหมเพราะว่าบางวิชาเนี่ยไม่ได้เลยนะต้องมาเรียนก่อนต้องเป็นลูกศิษย์ถึงจะซื้อได้แต่ของครูการันเนี่ยไม่ห่วงใช่ไหมคะไม่ห่วง
ครับ ไม่ห่วงครับมีเงินก็ซื้อได้ครับ
ค่ะ
<laughs> นะ
อันนี้มีจุดเด่นยังไงคะสำหรับตำราเล่มนี้
ครับ สำหรับตำราเล่มนี้นะครับก็เป็นการทักษะปริวัตินะครับก็เป็นการต่อยอดนะครับจากที่หลังจากที่ได้เรียนวิชาทักษะมหายุคนะครับได้เรียนไพ่ทักษะมหายุคได้เรียนวิชาทักษะมหายุคแล้วนะมันก็จะมีภาคของดวงนาม
ชื่อ ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของทักษะปริวัติเนี่ยจะมาเสริมจะมาเพิ่มเติมในเรื่องของการจัดหมวดหมู่ตัวอักษร นะครับรวมไปถึงเอาไปใช้ในเรื่องของภาษาต่างประเทศเช่นบางทีเราออกแบบชื่อเว็บไซต์ชื่อเพจชื่อสินค้าชื่อร้านพวกนี้สังเกตนะฮะบางทีเดี๋ยวนี้เขาจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษหรือเป็นภาษาต่างประเทศ
ให้ดู international
แต่ทีนี้ใช่แต่ทีนี้เนี่ยในระบบเดิมๆบางทีเราก็งงเหมือนกันอักษรตัว
ใช่ไหม
A มันอยู่ภูมิอะไรในทักษะเป็นบริวารอายุเดชศรีมันคืออะไรยังไงใช่ไหมบางทีเราก็งงๆบางทีเราก็เลยเอาเลขศาสตร์มาใช้มันปนๆมันไม่ชัดเจนอ่ะทีนี้ครูกำลังจะมาอธิบายนะฮะทักษะปริวรรคเนี่ยทักษะก็คือทักษะแหละปาริวรรคก็คือนะฮะปาลิก็คือภาษาบาลี
ค่ะ
วรรคก็คือหมวดหมู่การแบ่งวรรคตอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือหมายถึงว่าการจัดตัวอักษรเข้าในภูมิทักษะนะฮะโดยยึดหลักในแบบของภาษาบาลี นะครับในเรื่องของการออกเสียงอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันไม่ได้ใช้แค่ภาษาบาลีมันใช้กับภาษาไทยภาษาต่างประเทศภาษาจีนก็ได้ตอนนี้มีคนจีนเนี่ยมาสนใจเรียน
คือทักษะปริวัติเนี่ย แก้จุดด้อยหรือจุดที่ว่าเอ๊ะ
จุดคลุมเครือ
ใช่แล้วจะเป็นตัวที่ว่าคอยมาให้คำชี้แนะว่าภาษาไหนมาเถิดเดี๋ยวใช้วิชาเนี้ย
ความคลุมเครือ
แนวคิดเนี้ยจัดให้
ใช่แต่ว่ายังยืนอยู่ใช้พื้นฐานร่วมกับวิชาทักษะมหายุค
ค่ะ
คือใช้ 48 พระคาถาของทักษะมหายุคแล้วก็ใช้การจัดหมวดหมู่การแยกแยะประเภทตัวอักษรนะไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอามาใช้ด้วยกันได้
ค่ะ ก็จะต้องเรียนพื้นฐานก่อนใช่ไหมคะก็จะมีสเต็ปการสอน
นะฮะก็อย่างที่บอกไปแหละว่าวันที่ 26
26 กุมภานะคะ 2565 ค่ะ
ครับนะตอนตั้งแต่ 10 โมงเป็นต้นไปจนถึงเย็นนะก็จะมีคอร์สไพ่ทักษะมหายุคคุณเรียนคอร์สไพ่แล้วนะครับถ้าอันนี้
ค่ะ
คุณเรียนคอร์สไพ่แล้วมันไม่ได้จบแค่นั้นคุณต่อยอดอีกนิดหนึ่งได้การอ่านดวงกำเนิดการเป็นเดือนปีเกิดอ่านจากไพ่ นะครับอ่านจากดวงชื่อ นะครับอย่างล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้สัมภาษณ์หมอเตชิตนักพยากรณ์หน้าใหม่ในวิชาทักษะมหายุคไปเป็นนักพยากรณ์ที่อายุน้อยที่สุด
ค่ะ ที่สุดของวิชาทักษะยุคค่ะ
อายุน้อยที่สุดนะครับไม่ใช่
<laughs>
<laughs> อายุน้อยที่สุดนะครับหน้าเด็กที่สุดด้วยอายุน้อยที่สุดด้วยนะเขาบอกว่าเรียนแค่2 เดือนเท่านั้นเอง
สามารถทำมา
มีรายได้
สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะก็
สร้างรายได้ นะครับมีเงินมาให้แม่แล้ว
มีเงินมาให้แม่ค่ะ5 บาทนะคะ
<laughs> ไม่ต้องบอก5 บาทไม่ต้องบอกสิ
คือพวกเราจะสอนน่ะครูโนรีและครูการันสอนเนี่ยไม่ใช่แค่วิชาความรู้เท่านั้นที่เราทั้งคู่จะถ่ายทอดให้กับคุณแต่เราจะถ่ายทอดประสบการณ์ทั้งหมดแล้วก็
อืม ครับ ครับ
การใช้ชีวิตต่างๆว่าทำยังไงให้เรารักษามาตรฐานการใช้ชีวิตให้มันยั่งยืนต่อไปมีรายได้มาก็จริงก็แบ่งไว้เก็บไว้กินไว้ใช้แล้วก็แบ่งส่วนหนึ่งเนี่ยทำบุญให้กับครูบาอาจารย์ต้นสายวิชาด้วยเราจะได้มีการต่อยอดพัฒนามีลูกค้ามีนักเรียนเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ครับ ครับมันก็ฝากผลงานนะครับอันที่หนึ่งก็คือคอร์สไพ่ทักษะมหายุคที่เราจะสอนกันวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะตั้งแต่ 10 โมงที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์นะครับ
นะคะโทรมาสอบถามได้นะคะเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะคะเบอร์โทร
02 044 9122
02-044-9122 นะคะติดต่ออาจารย์แม่อนงนาถนะคะหรือโทรมาสอบถามครูโนรีโดยตรงได้ที่เบอร์ 0954564914 หรือเบอร์โทรครูการัน
ครับ 0966365495นะฮะ
ประชาสัมพันธ์เราสองคนแล้วเราก็ต้องประชาสัมพันธ์ที่นี่ด้วยนะคะสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์เนี่ยนอกจากจะมีศาสตร์วิชาของเราทั้งคู่ทักษะมหายุคแล้วยังมีศาสตร์วิชาอื่นอีก
แล้ว ครับผม โอ้มากมายก่ายกองเลยครับไม่ว่าจะเป็นไพ่นะไพ่นี่ก็มีหลายไพ่
อ๋อ แขนงต่างๆ
นะครับมีไพ่ป๊อกมีป๊อก8ป๊อก9
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ <laughs> ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วนะมีอะไรไพ่มาอะไรบ้าง
เป็น มีไพ่ออราเคิลไพ่โหราศาสตร์ไพ่เทพนะคะวิชาลายมือวิชาเลข7ตัวโดยเฉพาะเจ้าแม่วิชาเลข7ตัวนี้ต้องยกให้อาจารย์แม่อนงนาถเลยนะคะ
อืม อืม อ๋อ อ่า อ่า เมื่อกี้เขามีกระซิบมามีพายกระซิบมาด้วยมีหินด้วยหิน
ว่า อ๋อมีศาสตร์หินด้วยนะคะ
นี่
เยอะแยะมากมายเลยที่นี่รวมศาสตร์ต่างๆนะคะก็ให้โทรมาสอบถามได้ว่ามีวันเวลาในการเรียนเนี่ย
อ่า อืม
มีคอร์สอะไรบ้างนะคะแล้วก็ค่าสมัครสมาชิกค่ะเพียงแค่200
ครับ ครับ
บาทนะคะแล้วก็ติดตามพวกเราได้ในเพจหรือว่าในช่อง
ครับ อ่า
YouTube เนี่ยว่ามีประชาสัมพันธ์กิจกรรมอะไรต่างๆให้เราร่วมทำกิจกรรมได้นะคะ
ใช่ เรียกว่าถ้าตั้งใจเอาจริงๆนะศึกษาจริงๆเนี่ยครูว่าโควิดยังไม่ทันหายยังไม่ทันหมดไปหรอกคุณเป็นนักพยากรณ์ได้ก่อน
เป็นนักพยากรณ์ที่จะสามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกและเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่คุณไม่อายใครไม่น้อยหน้าใครเลยค่ะ
มันมีรายได้เข้าหลายทางหลายๆทางมันก็ดีกว่ามีอาชีพเดียวมีรายได้ทางเดียวจริงไหม
จริงๆนะคะอย่างตัวครูโนรีเนี่ยจบการศึกษาระดับปริญญาโทมาแล้วนะคะแต่ครูโนรีมีความภูมิใจกับคำ
อืม อืม เดี๋ยวสาขาอะไรสาขาอะไร
สาขา MBA การจัดการค่ะ
ตอนนี้มากระจัดการอะไรอยู่ <laughs> เอาจัดการดวงให้ลูกค้าด้วย
ทุกวันนี้มาจัดการวิชาทักษะมหายุคนะคะ ใช่ค่ะครูโนรีมีความภาคภูมิใจว่าเราสามารถเรียนรู้แล้วนำมาเป็นอาชีพและพูดได้เต็มปากว่าเราคือนักพยากรณ์
อืม บางทีคุณก็เวลาแนะนำดวงชะตาคุณก็แนะนำเรื่องธุรกิจเรื่องเอาความรู้ด้านการจัดการมาผนวกด้วย
ใช่ ไม่ใช่แค่ทายว่าใช่ไม่ใช่แม่นไม่แม่นได้ไม่ได้ไม่ใช่ค่ะเราจะแนะนำในการปรับเสริมดวงชะตา
อืม อืม
ว่าดวงคุณตอนนี้เป็นอย่างไร บูชาหรือไหว้อะไรถึงจะถูกดวงของคุณ แน่นอนการทำบุญน่ะดีหมด แต่ทำยังไงให้ถูกจุด เป็นแผลตรงไหน เก่าตรงนั้นค่ะ เป็นแผลตรงไหนทายาตรงนั้นค่ะ
อ่า ต้องทายาตรงนั้นนะครับไม่งั้นจะเกาตรงนั้นเป็นแผลตรงนั้น
นะคะ ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์เนี่ยยังมีนักพยากรณ์มืออาชีพนะคะที่มาคอยให้การต้อนรับคนที่จะ
ครับ
walk in เข้ามาก็ดีนะคะ
อ่า
โทรมาสอบถามคิวได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 020449122 ค่ะ
ครับแล้วฝากย้ำเตือนอีกทีนะครับวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นี้เราเจอกันนะครับทั้ง เรียนในระบบออนไลน์
เจอตัวเป็นๆแล้วก็
แล้วก็ตัวเป็น
เสียงแป๋นๆแบบนี้เลยค่ะนะคะ
ๆนะครับนะ
ก็ตั้งแต่ 10 นาฬิกาจนถึง 17 นาฬิกานะคะ
26 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ
ค่ะก็ฝากติดตามนะคะ YouTube นะคะ สถานีข่าวไม่ใช่สถานีข่าวขอโทษค่ะ สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ กดกระดิ่งและ
สับตะไคร้สับขิงข่าสับให้หมด
นะคะ ค่ะ แล้วคอยติดตามคลิปต่างๆจากคณาจารย์โหราศาสตร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะรวยๆเฮงๆค่ะ
สวัสดีครับ